ค่ะพีพีค่ะ เป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานกับครอบครัวโค้กครั้งนี้ค่ะ
โอ้ดีใจมากครับ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้กนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโค้กเนี่ยก็อยู่กับโอ้โหทุก gen เนาะหมายความว่าทั้งรุ่นคุณพ่อคุณแม่ อาจจะทันรุ่นคุณปู่คุณย่าด้วยอะไรเงี้ยจริง ๆ แบบเราก็เห็นโค้กมาตั้งแต่เด็กดีใจมากๆที่วันนี้นะครับผมได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวโค้ก
เออ
ครับผมโค้กไม่มีน้ำตาลนี่มันสดชื่นยังไงบ้างคะ
มันก็สดชื่นแบบเหมือนเวลาเรามีความรักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เวลามันมีความรักดีๆมันก็แบบ happy อะไรอย่างเงี้ย
เออเราได้กินแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
มันช่วยดับกระหายยังไงบ้างเออ
ได้กินแล้วเป็นไงบ้าง
มันก็ดื่มไปแล้วแบบ มันซ่าแล้วก็แบบไม่มีน้ำตาลด้วยไงเออแบบจริง
อืม
ๆ แบบเหมือนกินโค้กทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมจริงๆกินโค้กก็แบบมันคือการแบบสดชื่นเนาะมันทำให้แบบเราสดใสขึ้นด้วย
อา สดชื่น อา ยิ่งแบบอากาศเมืองไทยร้อนๆด้วยเนาะ
กำลังจะ
ใช่ใช่ครับผมช่วงนี้แบบหน้าร้อนด้วย
ดับความร้อน ดับความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะพี่พี
กำลังเข้าหน้าร้อน
ดับร้อนได้อย่างดีเลยครับ
เอ
โอเครวมถึงแคมเปญด้วยเนาะอร่อยซ่าค่ะที่ลอง
อ่า
ใช่ครับผมอร่อยซ่าท้าให้ลองนะครับแล้วก็จริงๆก็อยากให้ทุกคนไปดู ad โฆษณากันด้วยจริงๆเพราะว่ามันจะมีโฆษณาว่าอร่อยเอออร่อยไปไหนอย่างเงี้ยแล้วโค้กหายก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับว่าจริงๆโค้กเนี่ยหายไปไหน
ค่ะ เออ
อ่ะโฆษณาเป็นไงบ้างพี่กับการถ่ายทำ
เออ
โอ้โฮสนุกครับสนุกก็เป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบจริงๆนะเป็นครั้งแรกในการถ่ายแบบน้ำอัดลมที่เป็นซ่าๆของพี่เหมือนกันนะจริงๆแบบ ก็ค่อนข้างท้าทายครับผมก็ถือว่าเป็นงานใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆการ
พอลูกนะ
present สินค้ามันก็คนละแบบกับที่เราเคยถ่ายมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อะพีพีฝากให้ลองเลยค่ะโค้กมีน้ำตาล
ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับโค้กไม่มีน้ำตาลนะครับอร่อยซ่าท้าให้ลองครับ
ค่ะอาถามถึง fan meet ค่ะเป็นไงบ้างคะเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ
สดชื่นเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามีความสุข
อะฮะ
เหนื่อยเรามีความสุขอ่ะทุกคนอิจฉาพี่กันหมดเลย
อ๋อ อ๋อเหนื่อยแต่มีความสุขเหนื่อยครับเหนื่อยแต่จริงๆก็เหนื่อยมากๆนะครับเพราะว่าช่วง
อืม
fan meet อะไรอย่างเงี้ยมันก็ด้วยเวลาด้วยอะไรต่างๆด้วยมันทำให้แบบมันบีบเวลามากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบจบไปแล้วแล้วก็ได้รับ
อืม ค่ะ อืม
feedback ที่ดีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆก็หายเหนื่อยครับ
อืม
ภูมิใจขนาดไหนกับความสำเร็จในครั้งนี้ครับพี่ขา
บางวัน 3 ปี 5เดือน
ภูมิใจครับจริงๆภูมิใจมากๆนะครับผมจริงๆภูมิใจกับตัวเองด้วยแหละที่เราได้ทำสิ่งนี้ให้มันผ่านไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจุดหนึ่งที่เราตั้งแต่เราเข้าวงการมาหรือ
อืม
ค่ะ
ว่าเราก็จะเดินทางมาถึงตรงนี้ที่แบบมีคนมารักเรามากขนาดนี้มีคนมา support เรามากขนาดนี้แล้วก็มีคนมาให้กำลังใจใน
เออ
fan meet มากขนาดนี้ด้วยครับ
เอออาอย่างบิวกิ้นร้องไห้หนักแบบว่าดีใจกับเรา
เขาร้องไห้ทำไมอะ
ร้องเปิดเลยนะ
ก็ซึ้งใจ
แย่งซีนเหรอ
เขาซึ้งใจ
แย่งซีนเหรอลองแย่งซีนเหรอ
ไม่แย่งซีนไม่แย่งซีนก็จริงๆก็นั่นแหละครับก็เหมือนพี่ว่าเขาคงจะแบบเหมือนการเดินทางของเราทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบมันก็ผ่านมานานมากๆแล้ว
เออ ปลื้ม อืมๆๆเออ
ถึงจุดหนึ่งที่แบบเราได้มี fan meet ของตัวเองเขาคงภูมิใจในตัวพี่ครับ
ตกใจไหมเขาร้องไห้หนัก
ตกใจตกใจเหมือนกันเพราะจริงๆตอนซ้อมหรือว่าตอนรอบแบบ
อืม
run through อะไรอย่างเงี้ยที่เขามาซ้อมด้วยเขาก็ดูแบบเฮ้ยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเรายังดุอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยตั้งใจซ้อมได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา เออ
หลังเวทีได้คุยกันไหมพี่ว่าแบบร้องไห้ทำไมอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้คุยแหละครับผมจริงๆก็เราก็รู้อยู่แล้วจริงๆแบบเหมือนเรามองกันเราก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ
เออ
เธอคิดอะไรฉันคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้ถามเพราะว่ากลัวถามอีกแล้วก็ร้องไห้อีก
เหมือนคนประทับใจตรง
หลังเวทีมีซับน้ำตาให้กันไหมคะ
ไม่มีซับน้ำตาเขาก็มีซื้อขนมซื้อผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมาให้บ้าง
พอคนเห็น moment การทำงานคู่กันนี้คิดถึงแล้วค่ะแบบว่าอยากให้พีพีกับบิวกิ้นร้องเพลงหรือว่ามีอะไรร่วมกันอีกอะไร
มีงาน
อุ๊ยก็จริงๆจริงๆก็ใน plan ของเราก็พยายามจะทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ผมแต่ด้วยเวลาของทั้งคู่ด้วยของทั้งพีด้วยของทางกิ้นด้วยที่ก็มี
อ่า
project เดี่ยวของตัวเองด้วยครับผมก็เดี๋ยวเรารอเวลาที่เหมาะสมหรือว่าช่วงแบบช่วงไหนที่เราจะทำได้เราทำแน่นอนครับ
ค่ะ
part โชว์บนเวทีใครเป็นคนเลือกเพลงอะครับ part โชว์กับบิวกิ้น
part โชว์กับบิวกิ้นเหรอครับที่จริงพีเป็นคนเลือกหมดเลยบิวกิ้นไม่ได้เลือกเลย
อืมอา
เออ
ทุกเพลงเลยเหรอ
แล้วอย่างเพลงนั้นมีความหมายกับเราสองคนยังไงลูก
ทำไม
เพลงที่ไปร้องใช่ไหมครับ
น้องกับพีกับพี่น้อง
เพลงที่เลือกมาร้อง
คือจริงๆเพลงนั้นเป็นเพลงแรกที่พีได้ร้องเพลงด้วยคือวันนั้นเป็นงาน LINE TV Award ครับผมแล้วก็ได้ไปร้องเพลง
ค่ะ
เพลงนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้ร้องเพลงตอนนั้นก็แบบประสบการณ์เราก็ยังน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบตื่นเต้นกลัวขึ้นไปมือยังสั่นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งพีก็ตั้งใจว่าคือด้วยสถานที่ด้วยพอมันเป็น
อืม อา
Paragon Hall อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ remind ให้เราคิดถึงซีนนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยเลยอยากกลับมาทำเป็นเวอร์ชันแบบล่าสุดปัจจุบันด้วย
ค่ะ
แต่ละเพลงมีความหมายพิเศษยังไงสำหรับเรา
อืม
แต่ละเพลงเหรอครับก็เป็นเพลงที่
เขา moment นั้นนะเอาหมากนะเอาหมากเลย
พี่ว่าพี่ก็พยายามเลือกเพลงคือโชว์มันมีหลาย part อะไรอย่างเงี้ยครับผมพยายามเลือกเพลงให้มันแบบ
อาค่ะ
part บิวกิ้นก็จะเป็น part แบบ part เพลงรักเพลงซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไอ้ซีนที่หลายคนอิจฉาคือซีนน้องมีหมาก
พี่หมาก
พี่หมาก
พี่มา
เออ
เขาหอมหนูเองนะ
หนูชี้แก้มอยู่นะลูก
อะไรนะครับ
หนูชี้แก้มอยู่นะ
หนูชี้นำนะเขาไม่ทำก็ไม่นี่ไง
เออ เออ
เขินแรงอยู่นะเขินแรงอยู่นะบนเวที
ไม่จริงๆวันนั้นอ่ะเราเป่ายิงฉุบกันหนูบอกว่า
เออ เออ
เออ
ถ้าหนูชนะ
ชนะ
พี่หอมหนูนะแต่ถ้าหนูแพ้อะหนูหอมพี่
เออ
ตกลงกันแล้ว
จังหวะที่พี่หมากหอมปุ๊บแล้วหนูลงมาเขินนี่เขินจริงไหมลูกหรือว่าเป็นยังไง
การแสด
เออ
ง
พีพีการละครอย่างเงี้ยเหรอ
การแสดงหนูไม่เขิน
แฟนๆแซวว่าปาดหน้าเจ้าสาวคิมเบอร์รี่ไปเลย
โอ้ยไม่กล้าหรอกพี่
เออ
ฝากอะไรถึงพี่คิมเบอรี่หน่อยไหมคะ
เขาก็เป็นการแสดงนะพี่คิมเบอร์รี่ ก็งานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบพร้อมร้องเพลงให้นะ
พูดแล้วนะจะไปร้องเพลงให้เขา
เขาจะชวนหรือเปล่า
ร่วมงานกับพี่หมากเป็นไงบ้างครับผม
โหดีใจครับดีใจก็จริงๆพี่หมากเรา คือตัวพี่เองพี่ติดตามผลงานพี่หมากมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
อยากได้พี่หมากมาเล่น MV ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยคิวที่เราไม่ว่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้มีโอกาสร่วมงานในมิวสิกวิดีโอสักทีแต่ว่าพอคราวนี้เป็น
อา
fan meet เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหา guest ที่มาเซอร์ไพรส์แฟนๆเราด้วยอะไรเงี้ยให้คนคาดไม่ถึงด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออติดต่อพี่หมากไปดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วพี่หมากก็น่ารักมากก็มาให้ครับ
อาค่ะ อืม
พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยวันที่สอง
ใช่พี่ไมค์ก็มาเซอร์ไพรส์ด้วยก็พี่ไมค์ก็อันนี้ก็ตกใจจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ชวนเขามาต้องหลายรอบแล้วว่าเออพี่ไมค์มาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มาเป็น guest ก็มาดูก็ได้อะไรเงี้ยเราอยากให้เขามาอะไรเงี้ย
หมากไม้พีพีหมากไม้อเล็ก
หมากไม้อเล็ก
ไม้อเล็กมีใครอีกไหมกันลูกที่แบบว่าหลายคนแบบว่าอิจฉาแล้วลูก
ก็ยังมีพี่ณเดชน์
เออ
รออยู่เหรอ
อันนี้คือท้าทามเลย
พี่ยังรอพี่ณเดชน์เสมอนะ
คือตอนนี้หลายคนอิจฉาเรามาก
ตอนนี้แบบผู้ชายลุก
มันเป็นเรื่องงาน
เรื่องการทำงาน
มันเป็นการแสด
เออ
ง
เรียกว่างานล้วนๆ
งานล้วน
inner จริงอะ inner จริง
inner จริงหนูก็แบบพี่ชาย
อ่ะถ้าทำอีกเรื่องหนึ่งที่
moment บนเวทีบิวกิ้นให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนชีวิตเราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
บิวกิ้นสัมภาษณ์เยอะจังเลย
เออ
เราสองคนเนี่ยขาดกันไม่ได้
อ่ะเขาบอกว่าเราขาดเขาขาดเขาไม่ได้เออ
อุ้ยเขาบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช
จริงจริงจริง
่เขาขาดเราไม่ได้
พี่ก็ค่ะเอ้ย
เอ้ย
ยังไงเอ่ย
ยังไง เวลาเขาพูดอย่างเงี้ยบอกว่าเราสองคนเติบโตมาด้วยกันแล้วเหมือนมันมีความสัมพันธ์พิเศษที่มันขาดกันไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ
ที่จริงพี่ว่าจริงๆในทุกๆ part ของชีวิตก็อย่างที่บิวกิ้นมาพูดแหละครับผมว่าเราก็เติบโตมาด้วยกันตลอดเราก็เดินทางมาด้วยกันตลอดพี่ตัวพี่เองพี่ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาด้วยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพี่ด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณเขามากกว่าจริงๆอยากขอบคุณเขาที่แบบเป็นกำลังใจให้พี่จริงๆเสมอในทุกๆงานเลยครับเพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ
พี่อาจจะเหนื่อยขนาดไหนหรือจริงๆแบบเรามีอุปสรรคอะไรบ้างเพราะจริงๆเราอยู่ภายใต้บริษัทที่มีทีมงานเดียวกันอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยดูคอยช่วย support เราตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณเขาครับที่แบบเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเหมือนกันถามว่าขาดเขาได้ไหมก็
เออ
ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากจะขาดเขาไปเหมือนกัน
เออ
แต่ล่าสุดเขาถามหาคิวแล้วนะ
ถามคนนี้นี่
เออ
ถามพี่เย็นมาเลย
เออ เออ
ใช่ไหมล่ะเขาถา
อ่ะบิวกิ้นบ่นแล้ว
บิวกิ้นบ่นแล้วไม่เจอ
มหาคิวนะบิวกิ้นบ่นนะ
ผู้จัดการหนูอ่ะเขายัดงานอะไรก็ไม่รู้หนูทำงานไม่ไหวแล้วเนี่ย
เออคือเราก็คิดถึงเขาเหมือนกัน
เราคิดถึงเขาเหมือนกันไม่งานจริงๆมันก็ลงตารางไว้อยู่แล้ว
งาน
อ่า
ครับผมช่วงนี้มันแน่นหน่อยเพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เราจำเป็นต้องไปใช้เวลาอยู่กับมันมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เลยพยายามอัดงานให้แน่น
เออ ต้องเร่งเคลียร์คิวเพื่อเขาไหมคะ
เคลียร์คิวเคลียร์ยังครับ
ตลอด
ที่จริงเคลียร์ไปแล้วคิวหนึ่งนะ
อ่า
กินข้าว
จองได้
กินข้าวเอากินข้าว
กินข้าวเร็วๆนี้อย่างเงี้ยเหรอ
เร็วๆนี้ soon
เออโอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ